อัปเดตเพาะเมล็ดผักชีครบหนึ่งวันนะคะคุณผู้ชม วันนี้โบก็ยังไม่ได้พรมน้ำนะคะ เนื่องจากว่าขุยมะพร้าวแล้วก็กาบมะพร้าวยังชุ่มน้ำอยู่นะคะคุณผู้ชม ส่วนเมล็ดยังไม่งอกนะคะ ยัง เหมือนเมื่อวานอยู่นะคะคุณผู้ชม อัปเดตเมล็ดผักชีวันที่สองนะคะ ที่เราเพาะใส่ขุยมะพร้าวนะคะ ถ้าดูเผินๆแบบนี้ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราต้องมาดูใกล้ๆเมล็ดว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ยังไม่งอกดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าโบก็สังเกตเห็นบางเมล็ดที่เขาเริ่มงอกแล้วนะคะคุณผู้ชมเหมือนเหมือนอันนี้ เห็นหรือเปล่า เริ่มงอกแล้วนะคะ เริ่มมีรากเล็กๆออกมาแล้วเห็นหรือเปล่านี่ นะคะ โอเคเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ว่าเมล็ดเราจะงอกอยู่นะคะ อันนี้โบก็ยังไม่ได้รดน้ำเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมขุยมะพร้าวของโบน่ะยังชุ่มอยู่แต่ว่าถ้าขุยมะพร้าวของคุณผู้ชมน่ะ มีลักษณะเป็นแห้งๆนะคะ ควรจะพรมน้ำหรือว่ารดน้ำให้ชุ่มนะคะคุณผู้ชม อัปเดตเพาะเมล็ดผักชีวันที่สามนะคะคุณผู้ชมวันนี้ก็ยังไม่ได้รดน้ำเหมือนเดิมนะคะ ก็สังเกตมีเมล็ด งอกนิดนึงนะคะคุณผู้ชม ก็น่าจะกำลังทยอยงอกนะคะ แต่ก็ยังไม่ทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะที่งอกตอนนี้ อัปเดตเพาะเมล็ดผักชีวันที่สี่นะคะคุณผู้ชม อันนี้เริ่มเห็น รากยาวนิดนึงแล้วนะคะ แต่ว่า เพื่อนๆก็ยัง ค่อยๆงอกปลายสีขาวๆออกมานิดนึงนะคะคุณผู้ชม อันนี้มีฝนสาดเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชมอันนี้เมล็ดก็เลย เห็นชัดเจนนะคะ อัปเดตเพาะเมล็ดผักชีวันที่ห้านะคะคุณผู้ชม วันนี้ก็เริ่มเห็น งอกขึ้นมาอีกแล้วนะคะนี่ เขียวๆนะคะลงมา วันนี้ก็ยังไม่ได้มีการพรมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะคะก็ยัง ขุยมะพร้าวของเรายังชุ่มชื้นอยู่นะคะนี่ อัปเดตเพาะเมล็ดผักชีวันที่หกนะคะคุณผู้ชม วันนี้ก็เริ่มเห็นเมล็ดนะคะงอกขึ้นมาแล้วก็เห็นเป็นใบสีเขียวๆแล้วนะคะก็คือย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า อ่ะ ถ้า ขุยมะพร้าวนะคะที่คุณผู้ชมใช้ในการปลูกเนี่ยถ้าเขามีลักษณะที่จะ แห้งนะคะควรจะพรมน้ำนะคะ สำหรับของโบน่ะก็คือ ไม่ได้พรมน้ำเลยนะคะ เพราะว่าฝนสาดใส่นะ น้ำข้างล่างเนี่ยยังไม่ได้เปิดดูนะคะ ล้นแล้วหรือยังเดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมกัน น้ำข้างล่างก็ ปกตินะคะคุณผู้ชม ก็ไม่ได้เพิ่มเติมมากอะไร ตั้งแต่วันที่เราเริ่มอ่ะเติมลงไปนะคะคุณผู้ชม ก็มีใบเริ่มงอกขึ้นมา แล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังงอกไม่หมดนะคะคุณผู้ชม อัปเดตเพาะเมล็ดผักชีวันที่เจ็ดนะคะ ก็งอกแล้วนะคะ ซึ่งที่มีสภาพเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อคืนฝนสาดใส่นะคะ คุณผู้ชมสังเกตว่าฝั่งขวามือเนี่ยจะเห็นเมล็ดค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ เพราะว่าฝนสาดใส่นะคะ แล้วก็ตกใส่ขุยมะพร้าวนะคะ ชะล้างออกไป ก็มีต้นกล้าบางต้นนะคะ ที่ล้มลงไปแล้วนะคะ แล้วก็มีน้ำ อ่ะซึมลงไปข้างล่างด้วยนะคะ เมื่อเช้าพอก็ได้เททิ้งไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ เนี่ยเพราะว่าเราอยากให้น้ำข้างล่างแค่ชุ่มๆนะคะ แต่ไม่ได้ขึ้นมาจนชื้นจนเกินไปนะคะ ขุยมะพร้าวก็มีค่อนข้างที่จะยุบลงไปนะคะ คุณผู้ชม ยุบลงไปเยอะเลยนะคะ แต่ต้องมาดูกันยาวๆนะคะว่า เมล็ดที่เหลือเนี่ยมันจะงอกขึ้นมาอีกไหมนะคะ อัปเดตเพาะเมล็ดผักชีวันที่แปดนะคะ คุณผู้ชม วันนี้ก็งอกขึ้นมาเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวโบจะพามาดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็ พวกนี้นะคะ ฝนตกลงมาสาดใส่ชะล้างทำให้ขุยมะพร้าวเนี่ยเปิดออกนะคะ แล้วก็เห็นเป็นเมล็ดเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะงอกช้านะคะ ส่วนพวกที่อยู่ข้างล่างนะคะ ก็งอกขึ้นมาอยู่นะคะ ก็จะมีเป็นบางกลุ่มนะคะ ที่เป็นเชื้อราแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเป็นเมล็ดอาจจะเป็นเมล็ด ที่ฝ่อนะคะ เป็นเมล็ดที่ ติดเชื้อรามาตั้งแต่แรกนะคะ มันก็เลยทำให้เป็นเชื้อราแล้วก็เน่าไปแบบนี้แล้วก็ไม่งอกนะคะ คุณผู้ชม นี่ อันนี้โบก็ได้ยกขึ้นมาสะเด็ดน้ำไว้นะคะ เนื่องจากว่าฝนสาดใส่แล้วก็น้ำข้างล่างเนี่ยมันมันเพิ่มขึ้นเยอะนะคะ ก็เลยยกขึ้นมาให้มันสะเด็ดน้ำนิดนึงนะคะ เดี๋ยวโบจะยกข้างล่างให้ดูนี่ราก รากของเมล็ด ก็งอกออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชม เพราะว่ารากของ อ่ะ ผักชีเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนะคะ เมื่อเขางอก เดี๋ยวโบจะให้ อ่ะ ขุยมะพร้าวสะเด็ดน้ำมากกว่านี้ก่อนนะคะ โบถึงจะเอาลงน้ำอีกนะคะคุณผู้ชม แต่ว่ารากเราไม่ต้องไป กังวลมากนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าเขาได้รับความชุ่มชื้นจากตรงนี้อยู่แล้วนะคะ คุณผู้ชม